นี่ค่ะ sakura บ้านนี้ก็บานแล้วนะคะ นี่บานต้นใหญ่มากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะชวนมาดูดอกไม้เมืองหนาวที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นฤดูนี้เลยค่ะ ฤดูหนาว ซึ่งจะมีอยู่หลายพันธุ์ด้วยกันนะคะ หลายแบบด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
ปีนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นปีที่พิเศษค่ะ นั่นก็คือฤดูร้อนจะมาเร็วขึ้นกว่าปกติ อากาศไม่ค่อยหนาวมาก เริ่มอบอุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ปกติแล้วนะคะ เดือน2 เดือน3เนี่ย ดอกซากุระมันยังไม่บานนะคะ บานจริงๆก็จะเป็นประมาณเดือน4 แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ปีนี้อากาศอุ่นขึ้นเร็วมากนะคะ ก็เลยมีดอกไม้นะคะ แข่งกันบานเต็มเลยค่ะ ก้อยก็อดไม่ได้ที่จะเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ
คือดอกของบ๊วย เขาก็จะเรียกว่าอุเมโนะฮานะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ มีหลายสีด้วยกันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นสีขาว แล้วก็มีสีชมพูปน บางต้นก็สีขาวล้วนเลย สีชมพูล้วนเลย แล้วก็สีแดงล้วนเลย นี่ค่ะ ดอกที่ยังไม่บานก็ยังมีอยู่นะคะ เดือนนี้ก็จะทยอยบานจนกระทั่งบานจนเต็มต้นค่ะ ดอกบ๊วยนะคะ เขาจะมีความหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม อันนี้ดอกบ๊วยสีขาวในสวนสาธารณะ กลิ่นเขาจะหอม มีกลิ่นหอมมากเลย เวลาที่เขาเป็นดอกเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีลูกในเดือนถัดไปนะคะ เขาจะบาน ค่อยๆทยอยบานค่ะ ภายใน1เดือน ดอกตูมก็มีตอนนี้นะคะ แต่ว่าอากาศอุ่นค่ะปีนี้ ก็เลยบานเร็วกว่าปกติ เนี่ยค่ะ กลิ่นหอม หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นดอกสีชมพูเข้มเลยค่ะ
นี่ก็คือดอกบ๊วยสีชมพูค่ะ ดอกบ๊วยชนิดนี้จะมีต้นนะคะ ที่เป็นกิ่งยาวๆแบบนี้ ลักษณะก็จะออกทางกิ่งที่เป็นกิ่งอ่อน ห้อยย้อยแบบนี้ค่ะ บ๊วยชนิดนี้จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมเย็นๆ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นดอกบ๊วยสีขาวค่ะ ต้นใหญ่มากเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดือนนี้โชคดีนะคะ มีต้นบ๊วยแล้วก็ยังมีต้นซากุระที่บานด้วยค่ะ เป็นซากุระหนึ่งชนิดที่บานเร็ว เดี๋ยวไปดูนะคะว่าซากุระที่บานเร็วต้นนี้นะคะ จะมีความสวยขนาดไหนค่ะนี่นะคะ ก้อยพามาดูชัดๆค่ะ ดอกซากุระค่ะ ซากุระสีชมพูอ่อน พันธุ์นี้บานเร็วมาก สวยมากเลยนะคะ ดอกบ๊วยพันธุ์นี้จะเป็นดอกบ๊วยพันธุ์เตี้ยค่ะ บ๊วยพันธุ์เตี้ยพันธุ์นี้ก็จะเป็นพุ่มนะคะ ทรงพุ่ม กิ่งก้านก็จะไม่ค่อยระเกะระกะมากถ้าเราตกแต่งตัดให้ดีๆนะคะ ก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ มันเตี้ยมากเลยค่ะ ดอกก็จะเป็นดอกกลมๆมนๆนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นกลมๆมนๆแบบนี้น่ารักมากส่วนบ๊วยต้นนี้จะมีลักษณะเป็นกิ่งก้านจะสีแดง แล้วก็ดอกตูมก็จะมีสีแดง แต่ตัวดอกนะคะก็จะเป็นสีขาว ข้างในเกสรจะมีสีเหลือง แล้วก็ปนสีชมพูนิดๆค่ะ ดูน่ารักดี อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะ ลักษณะจะเป็นดอกตามกิ่งก้านถี่มากๆเลยค่ะ ดอกบ๊วยชนิดนี้นะคะ จะเป็นดอกบ๊วยที่เขานิยมนำไปจัดแจกันค่ะ เพราะว่ากิ่งของเขามีความยาวแล้วก็ออกดอกตลอดช่วงกิ่งเลยค่ะ จะเห็นกิ่งนะคะว่ายาวมาก แล้วก็ดอกดกมาก ทุกตาดอกทุกตา ทุกช่วงทุกตาเลยค่ะ นี่ค่ะ ซากุระบ้านนี้ก็บานแล้วนะคะ นี่บานต้นใหญ่มากเลย
แล้วก็พามาดูดอกไม้ที่บานตรงริมถนนนะคะ ถนนเส้นนี้จะปลูกเต็มไปด้วยดอกแม็กโนเลียค่ะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโมคุเรน ก็จะมีดอกสีขาวบานเต็มนะคะ ไม่มีใบเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยดูน่ารักนะคะ ดูอ่อนหวานค่ะ ดอกแม็กโนเลียแบบนี้นะคะ เขาจะบานเร็วนะคะ บานพร้อมกัน บานเร็วภายใน 1-2 อาทิตย์ค่ะ ก็จะบานหมดเลย แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ สำหรับดอกไม้ชนิดนี้ประจำหน้าหนาวเลยก็คือดอกชื่อว่าพันจินะคะ ดอกนี้จะเป็นคล้ายๆดอกหญ้าค่ะ จะชอบอยู่กับพื้นเตี้ยๆนะคะ ปูพรมเป็นดอกขนาดใหญ่ มีหลากหลายสีสันให้ชมกันค่ะ ก็จะถือว่าเป็นราชินีของฤดูหนาวเลยนะคะ อดทนมากๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะเกิดขึ้นกับดินเตี้ยๆแบบนี้ แล้วก็จะแตกเป็นกอแน่นเลยนะคะ วิธีการปลูกของเขาเนี่ยก็จะปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ในช่วงเดือนกันยาแล้วก็เพาะมาเรื่อยๆค่ะ จะบานสวยมากๆในช่วงมกรากุมภานะคะ แล้วก็จะเริ่มร่วงโรยค่ะ แต่ว่าดอกเขาก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ มีหลากหลายสีสันให้เลือกค่ะ มีเหลืองชมพูแดงม่วงส้มนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นจะปลูกไว้ในฤดูหนาวตอนที่เราปลูกผักไม่ได้ค่ะ ก็จะปลูกเป็นดอกไม้ประดับหน้าบ้านเก๋ๆนะคะ ดอกชนิดนี้จะไม่มีกลิ่นหอมค่ะ แต่ว่าความสวยของเขานี่ก็ยอมรับจริงๆค่ะ และวิธีการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะ แยกกอได้ด้วยนะคะ เพราะก็จะแตกกอแน่นเลยค่ะ ถ้าแน่นเกินไปมันก็จะอัดกันแน่นนะคะ ดอกมันก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ มันจะซ้อนกัน คนญี่ปุ่นก็เลยนิยมปลูกห่างๆค่ะ แล้วเวลาที่มันแตกกอเป็นกอใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะดูสวยพอดีค่ะ
หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิอย่างเต็มตัวอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะ เดี๋ยวก้อยก็จะมีดอกไม้ผักหรืออะไรที่น่าสนใจจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูเป็นระยะระยะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็พามาดูไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ สามารถพูดคุยในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ